สวัสดีค่ะ ชาวพลังรักค่ะ คลิปนี้กะทิให้ชื่อว่าของแท้ แล้วก็รูปที่ใช้ก็เป็นรูปชาเขียวมัทฉะค่ะ วันนี้กะทิใช้ไม้ไผ่ตีนะคะ บางวันถ้าขี้เกียจก็จะใช้เครื่องตีไฟฟ้า มันสะดวกแล้วก็เร็วกว่านะคะ ไอ้ไม้ไผ่นี่ต้องใช้เวลาตี ต้องเหวี่ยงแรงหน่อย กว่ามันจะละลายนะคะ ก็วันนี้ใช้รูปนี้กันละกันนะคะ กะทิไม่ได้ยืนอยู่ตรงกลางนะคะ กะทิยืนอยู่ข้างน้องชมพู่เต็มร้อยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ของน้องชมพู่นะคะ ให้กำลังใจแม่สา ให้กำลังใจพัชรมน แล้วก็ดีใจที่ได้มีเพื่อนๆพลังรัก ซึ่งเราคบกันไปเรื่อยๆ เราอยู่กันไปเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าผูกพันนะคะ บางคนก็จะจะอินจัดอะไรประมาณนี้มาตามข่าวเฉยๆ ไม่ต้องไปทุ่มมาก ไม่ต้องอะไรมากนะคะ คนเราเวลาระยะเวลาผ่านไป ถ้าเรายังอยู่ที่เดิมนานๆเนี่ย มันก็เหมือนคล้ายๆเรารู้สึกเรารู้จักกันมากขึ้นใช่ไหมคะ เราผูกพัน ทุกวันที่กะทิเข้ามาตามข่าวแต่ละวันที่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านมาดูคลิปเนี่ย กะทิมีความรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอ่านหนังสือ แบบอ่านหนังสือทุกวัน เปิดหน้าอ่านวันนี้หนังสือมีอะไรเล่าบ้างมีอะไรคืออ่านไปทุกวันทุกวันจนรู้สึกว่าอ่านจบไปเล่มหนึ่ง ภาคแรกก็คือตั้งแต่คดีเกิดจนถึงศาลชั้นต้นตัดสินสำหรับกะทินะคะ ก็คิดว่าอันนั้นคือจบภาคแรกของคดีนี้นะคะ ตอนนี้กะทิคิดว่ากำลังอ่านหนังสือเล่มที่สองเป็นภาคสองนะคะ ระหว่างรอศาลอุทธรณ์นะคะ แล้วก็ระหว่างรอมันก็จะมีเรื่องอะไรน่าสนใจอยู่เรื่อยๆทุกวัน บางเรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวเลย ส่วนใหญ่จะไม่ได้เกี่ยวเลยกับคดีหลัก แต่มันก็เป็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องมาเราก็รู้จักตัวละครแต่ละคน ทำให้มันก็น่าติดตาม ก็เหมือนเปิดหนังสืออ่านนะคะ อ่านไปทุกวัน ส่วนคนอื่นๆ บางคนก็ว่าเราอินจัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กะทิก็เข้าใจว่าหลายคนมองการติดตามคดีเป็นแค่ข่าวธรรมดา อาจจะไม่ไม่ได้มาตามลงทักทายคุยกับเพื่อนในช่องทุกวัน เขาก็จะไม่รู้สึกผูกพันอะไรมากนะคะ ดังนั้นเนี่ย กะทิก็พยายามนะ พยายามเข้าใจคนอื่นว่าเขาคิดต่างจากเรา ก็ไม่อยากไปโกรธเขา คือเรามีความเห็นต่างกันเนี่ยส่วนกะทิเองก็คิดว่าใจเราเป็นแบบนี้ เราทำแบบนี้ เราคือคนแบบนี้นะคะ ส่วนการจะว่าใครโง่ไม่โง่ฉลาดไม่ฉลาดเนี่ย เราดูกันไปยาวๆค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญน่ะ อย่าถ้าเป็นไปได้อย่าไปดูถูกใครเลยว่าโง่อะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็ พูดสดๆไม่ได้จดหรือว่าคิดว่าจะคุย มีสคริปต์อะไร นะคะแต่มีมีเรื่องที่คิดว่าอยากจะพูดอยู่ ประมาณสัก สามเรื่องนะคะเท่าที่คิดหัวข้อว่า อยากคุยสามเรื่องเรื่องแรก ก็จะเป็นเรื่องสองป้า เรื่องอีกเรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องคำว่าของแท้ นะคะ ขอคุยเรื่องสองป้าก่อนกันละกัน ป้าแรกที่ จะพูดถึงนะคะก็เรียกเป็นพี่ดีกว่านะพี่โหระพา จริงๆแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะ ให้เกียรติแล้วก็ไม่อยากจะไปว่าพี่โหระพาอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูใดๆทั้งสิ้นแต่ขออนุญาตพี่โหระพาพูดด้วย จะพยายามพูดด้วยความเคารพและให้เกียรติพี่แล้วกันนะคะอย่างตอนที่พี่คุยถึงเรื่องค่าประกันตัว สองแสน นะคะ <coughs> ที่คนรักป่าพูดเนี่ย กะทิคิดว่าถ้าเราดูจากคอมเมนต์ของคนรักป่าแล้ว สองแสน แล้วพี่โห มาพูดเลย เหมือนว่าเชื่อ คือพี่โหบอกว่าแค่อ่าน แต่ พอพี่โหอ่านเสร็จพี่โหก็อันนี้กะทิต้องพูดตรงๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้แต่งเติมใดๆพี่โหก็ไปว่า แม่สา โกหกเป็นกมลสันดานอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง หนึ่งก็ที่คิดว่าถ้าพี่โหอ่ะ จะมาพูด พี่โหน่าจะเช็คก่อนว่าสองแสนที่คนรักป่าพูดเนี่ยเขามีหลักฐานจริงไหม ก่อนที่พี่โหจะออกมาพูดใช่ไหมคะ นอกจากนั้นพี่โหยังไม่รู้เลยว่ามันจริงไม่จริงแต่พี่โหก็ ไปว่าแม่น้องเรื่องกมลสันดานโกหก ทีนี้เนี่ยพอทนายสมเกียรติเอาหลักฐานมาเปิดนะคะ แล้วก็ที่แน่ๆอย่างถ้าไปดูในช่องป้ายานเนี่ยป้ายานเขาจะมีซูมรูป ภาพที่ทนาย โชว์ นะคะอย่างที่บอกอย่างที่ป้าบอก สองรูปแรกเราอาจจะเห็นเงินไม่ชัดห้าหมื่นสามหรืออะไรประมาณเนี่ยแต่ภาพที่สามเนี่ยจะเป็น ที่ที่ใช้ในการค้ำประกัน มูลค่าอยู่ประมาณก็ที่จะไม่น่าจะเกินน่าจะเจ็ดแสนหรืออะไรประมาณเนี่ย ขออภัยอ่ะเจ็ดหมื่นหรือแปดหมื่นอะไรประมาณนี้ซึ่งยังไงมันก็ไม่ถึงสองแสนแน่นอน นะคะพอหลักฐานออกมาแบบนี้เนี่ยหนึ่ง พี่โหเป็นอะไรที่ น้องๆหลายคนทางฝั่งพี่โหเขามีความเคารพแล้วก็ให้เกียรติพี่โหแล้วก็นับถือแล้วก็เชื่อพี่โหมากแต่การที่พูดออกไปแบบนี้เนี่ยสองแสนแต่จริงๆมันไม่ถึง หนึ่งพี่โห จะออกมาบอกน้องๆเหล่านั้นหรือ เอฟ ซี พี่โหยังไงแล้วสองการที่พี่โหบอกว่าแม่สากมลสันดานโกหก นะคะ พี่โหจะปล่อยแล้วก็ ข้ามไป โดยที่จะไม่ พูดอะไรสักนิดหนึ่ง หรือว่าจะขอโทษแม่สา เพราะว่า กะทิคิดว่าเท่าที่ฟังพี่โหคือไม่ได้ชอบแม่สาเลยอันนี้พูดตรงๆฟังจากน้ำเสียงความจากการวิเคราะห์วิจารณ์ใดๆก็ตาม แต่ว่าการที่เราจะโชว์วุฒิภาวะโชว์ ความเป็นผู้ใหญ่แม้ เราจะไม่ชอบใคร แต่ถ้า ถึงจุดหนึ่งเราพูดอะไรข้อมูลไม่ถูกต้อง แล้วก็ไปว่าเขาเรื่องกมลสันดานโกหกกะทิคิดว่า พี่โหน่าจะมีการ ขอโทษ แม่สา นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พี่โห กะทิไม่ได้อยากมีปัญหากับพี่โห นะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้เคยมองว่าเป็นศัตรูหรืออะไร พอกดยกเลิกติดตามพี่ก็ต่างคนต่างอยู่กะทิจำได้ก็เท่าที่จำได้ก็ไม่เคยไปพาดพิงหรือว่าพี่นะคะ แต่เรื่องนี้เห็นแล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะคอมเมนต์ทีนี้เนี่ย มันก็อยู่ที่พี่เอง เป็นสิทธิ์ของพี่ พี่จะขอโทษหรือไม่ขอโทษ กะทิก็ไม่สามารถที่จะไป วุ่นวายหรือก้าวก่ายความคิดพี่นะคะเพียงแต่ทิ้งไว้เท่านี้เองนะคะหวังว่าพี่โหคงจะไม่โกรธกันนะ สำหรับพี่โหก็มีเท่านี้แหละค่ะ มาป้าต่อมานะคะ ขออนุญาตเรียกคุณหนูนาแล้วกันไม่เรียกพี่แม้ว่าจะอายุมากกว่า นะคะ ขอเรียกคุณหนูนา จากที่เคยเรียกพี่ ไม่ไหวจริงๆค่ะนะคะ คุณหนูนา เมื่อวันก่อนก็ ต่อคอนเทนต์เรื่อง ค่าประกันตัว สองแสน เหมือนกัน นะคะ คุณหนูนา ค่ะ ที่ดินที่เอาไปค้ำประกันของสาวิตรี ไม่ถึงแสนด้วยซ้ำไปนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่ค่าประกันตัวจะสองแสน ตอนนี้คุณหนูนาจะเพิกเฉยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ กะทิขอเรียกร้องให้คุณหนูนา ขอโทษ สาวิตรี ซึ่งกะทิรู้ว่ามันเป็น ไปไม่ได้ แต่กะทิก็จะต้องพูดนะคะ กะทิรู้ว่าคุณหนูนาก็คงที่จะ เงียบไปแล้วก็ ข้ามไปคุยเรื่องอื่นต่อ ไปจิกว่าสาวิตรีต่อแต่ คลิปนี้กะทิหวังว่า คุณหนูนาจะแสดงสปิริตนะคะ เกียรตินางฐานนางดำมากแต่ด้วยวัยวุฒินะคะ ลองโชว์สปิริต นะคะ ขอโทษคนที่เราไม่ชอบ ในเมื่อข้อมูลที่เราให้ไปผิดพลาด การไม่ขอโทษครั้งแรก ที่ เกี่ยวกับเรื่องหมายจับสี่คนที่ไม่เป็นความจริงแล้ว เงียบไป ตอนนี้มีโอกาสนะคะ ที่จะลองแสดงวุฒิภาวะ แสดง สปิริต ขอโทษ เรื่องสองแสน นะคะ หาก เลือกที่จะเงียบเหมือนเดิม ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ไปจิกว่า สาวิตรีต่อ มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณหนูนานะคะ แต่ ทุกคนก็จะเห็น การกระทำของคุณ มันเป็นการตอกย้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ว่าเมื่อเสนอข้อมูลผิดพลาด ไม่เคยแม้กระทั่งขอโทษ เอฟ ซี ตัวเอง แม้จะไม่ขอโทษคนที่ถูกพาดพิงและเสียหาย และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อยากจะแนะนำว่าเวลาถ้าจะด่าใครอ่ะ ด่าเป็นคนๆดีไหมคะ ถ้าเหมารวม เป็นฝูงควายเนี่ย มัน มันเยอะมากนะคะ ระวังฝูงควาย มันจะเดินมาทักทั้งฝูง นะคะ ว่าเป็นคนๆค่ะ อย่าเหมารวม คนที่ ส่วนใหญ่ ที่เขาอาจจะไม่เคยแม้จะพูดถึงพี่ก็มี นะคะ ช่วยระบุเฉพาะเจาะจง ลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าใครบ้างที่เป็นควาย อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ล่าสุด นะคะ คุณหนูนาบอกว่า เอ่อ นางฐานเนี่ย ทนไม่ไหวออกมาดิ้น ออกมาหาแสง กลัวเรื่องเงียบ นางฐานเนี่ยนะ เขาอยู่เงียบตั้งนานแล้วขายของ แต่หลังๆเนี่ยโห ถูกจิกว่าทุกวันมันไม่ไหวเขาก็ออกมาโต้บ้าง แต่ คุณหนูนา ไม่ได้มองตัวเองหรอคะว่า คุณออกมาว่ามาด่า นางฐานทุกวัน มันใช่เป็นการหาแสงหรือเปล่าคะ ใครกันแน่ที่หาแสง นะคะ ลองดูคิดดูดีๆ อย่าบอกนะคะ ว่าการที่ออกมาพูดเรื่องนางฐาน วันละสองรอบเนี่ย เป็นการเปิดหูเปิดตา เอฟ ซี เป็นการช่วยเหลือสังคม เพราะว่า แสง คุณก็ได้ ยอดวิวคุณก็ได้ ได้จากการเรียกชื่อนางฐานทุกวัน อายุก็มากขึ้นทุกวัน มีเมตตาให้เยอะๆ เมตตาตรงนี้กะทิไม่ได้หมายถึงว่าเมตตาให้เงินนะคะ เมตตา ให้ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ให้อภัยบ้าง หัดปลงลง แฉเขาไว้เยอะแล้ว ยังไม่พออีกเหรอคะ ออกมาใส่อารมณ์ด่าว่าเขาทุกวัน บางครั้งก็หยาบคาย จิตใจคือพูดแล้ว รู้เลยว่า ร้อนรน ไม่ได้มีความสงบสุขทางใจเอาซะเลย นะคะ ลองเบาๆแล้วก็นั่งสงบสติใจ ทำสมาธิ นะคะ ลองดูนิ่งซะบ้างนะคะ ถ้าบอกปรงมันต้องปรงได้จริง ไม่ใช่ทวีคูณความร้อนแรงขึ้นไปอีก มันตรงข้ามสวนทางกับคำพูดนะคะ สำหรับคุณหนูนาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ขอพูดอีกสองเรื่องสั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีต่อท้ายด้วยคำว่าของแท้นะคะ เรื่องแรกที่จะฝากก็คือว่าอยากให้ ฝ่ายที่ มองเห็นสาวิตรี เป็นคนไม่ดี หรือว่าเกลียดชังหมั่นไส้ ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะมี บทพิสูจน์บางอย่างที่ทำให้เห็นว่า อย่างโดยเฉพาะเรื่องเนี่ย เรื่องค่าประกันตัวอะไรเนี่ย สาวิตรีไม่ได้โกหกนะคะ หลายครั้งที่ สาวิตรีเนี่ยถูกให้ร้าย กะทิต้องบอกก่อนว่า กะทิไม่ได้บอกว่าสาวิตรีดีสักทุกอย่าง แต่ที่กะทิยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ค้านคนอื่นๆอยู่หลายครั้งเพราะกะทิไม่เชื่อว่า คนคนหนึ่งจะไม่มีอะไรดีเลย นั่งด่าสาวิตรีในทุกวินาทีทุกวันทุกอิริยาบถ นะคะจนถึงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างน้อยเห็นแล้วใช่ไหมคะ กล้วยไม่ได้โกหก ในเรื่องค่าประกันตัว นะคะคำพูดใส่ร้ายในอดีต หลายครั้งที่ไม่ได้เป็นจริงก็มี นะคะ อยากให้เปิดใจมองตรงนี้ เราอาจจะไม่ชอบกล้วยอาจจะหมั่นไส้แต่ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่าไม่มีใครเลวไปซะทุกอย่าง นะคะ แล้วก็ไม่ว่า ผู้ใหญ่ใจดีที่ออกไปอะไรก็ตาม กาลเวลามันก็ค่อยๆที่จะบอกเปิดเผย แล้วก็ทำให้เห็นทำให้สะกิดใจทุกคนคิด ได้บ้างนะคะ กะทิจึงอยากจะบอกทุกคนว่า กล้วยอาจจะมีผิดพลาดแต่กล้วยไม่ได้ว่าผิดไปซะทุกอย่างกล้วยไม่ใช่ว่าเลวร้ายไปทุกอย่าง นะคะ อันนี้กะทิไม่ได้อวย แต่อยากให้มองในความเป็นจริงว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นการเป็น YouTube พูดข้อเท็จจริงนะคะ อย่าใส่ร้ายกัน อย่าทำให้คนเกลียดชังกัน อัน อันที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่สอง อย่างขออนุญาตพูดถึงป้ายาน ป้ายานแกมีสไตล์แก ขออภัยนะคะป้ายาน บางครั้งป้ายานก็แรงแล้วก็เหมือนเราทุกคนที่เป็นมนุษย์ที่มีข้อดีข้อบกพร่อง เราเป็นกันทุกคนนะคะ ขออภัยด้วยป้ายานนะคะ แต่ว่าพอคนที่ไม่ชอบป้ายาน คุณก็จะเห็นช่องที่ว่าป้ายานทำอะไรก็ด่าด่าด่าว่าว่าป้ายานไม่ดีสักอย่าง ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ไม่เคยมีอะไรดีสักอย่าง ซึ่งกะทิก็ยังยืนยันว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่มีอะไรดีเลยนะคะ อยากให้คนที่มองป้ายานในแง่ร้ายหลายๆคน แล้วก็ฟังแต่ช่องที่ว่าป้ายาน ลองดู ลองเปิดใจดู ป้ายานวิเคราะห์มองอะไรที่ละเอียด แล้วก็ป้ายานพูดตรงๆ มีหลายจุดที่เราเองมองข้ามเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ป้ายานมองออกว่ามันไม่ได้เล็กนะคะ ถ้าเรายังฟังแต่ช่องที่ว่าป้ายานเกลียดป้ายานว่าป้ายานทุกวันมีแต่ทุกเรื่องไม่ดีสักอย่าง อย่างที่กะทิบอกทำไมกะทิยืนอยู่ตรงนี้ เพราะกะทิเชื่อว่าคนแต่ละคนไม่มีหรอกค่ะที่ใครมันจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ ดังนั้นไอ้คนที่ว่าคนอื่นไม่ดีเป็นสักทุกเรื่องเนี่ยมันแปลก กะทิจึงเลือกยืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่ากะทิเชื่อว่าทุกคนมีข้อดีข้อเสียนะคะ อย่างป้ายาเนี่ย โอ้บางช่องก็คือป้ายานไม่มีดี เอางี้ก็แล้วกันนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยป้ายานมีมุมดีๆ แล้วก็มีมุมอ่อนโยนที่คุณฟังดีๆเสียนะคะ อันนี้เนี่ยกะทิแค่อยากจะบอกว่าลองดู ลองฟังความคิดเห็นป้ายานนะคะ หรือว่าจะวังวนอยู่แต่ว่าไม่ดี คนนี้ไม่ดีไม่ดี อีกกล้วยก็ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มันไม่ดีตลอด เราก็จะเห็นอยู่มุมเดียวนะคะ อันนี้ฝากไว้ตรงนี้ เอ่อ ท้ายคลิปนี้ คำว่าของแท้ ของแท้เวลาเราพูดเราก็จะนึกถึงแต่เรื่องของ เอ่อ ทองแท้ไหม เพชรแท้ไหม แบรนด์เนมอันนี้แท้หรือปลอม แล้วของแท้มันจะต้องมีราคาดูดี ดูมีคุณภาพอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือนิยามของคนทั่วไป แต่ว่ากะทิมองสำหรับกะทิคำว่าของแท้กะทิคือ กะทิให้นิยามประมาณว่ามันเหมือนเนื้อแท้ ของแท้มันเป็นอะไรที่ประกอบด้วยของจริงนะคะ เป็นแบบต้นตำรับนะ อย่างภาษาอังกฤษเขาก็จะมีหลายคำ มี real มี original มี authentic ของแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องว่า perfect สวยงาม ของแท้สำหรับกะทิคือมันอาจจะบิดเบี้ยวจากกาลเวลา มันอาจจะมีตำหนิ จากฟ้าฝน จากสภาพแวดล้อมนะคะ แต่เนื้อที่เราสัมผัสลงไปเนี่ย เราจับลงไปเนี่ย เป็นเนื้อแท้ แผลที่เราเห็นเขาเป็นแผลจริง เพราะว่ามันมาจากผิวแท้ที่ไม่ได้เคลือบอะไร นั่นคือของแท้นะคะ ของแท้จะมีความรู้สึก จะไม่ฉาบด้วยอะไรที่ฉาบฉวยนะคะ แตะลงไป เจ็บก็รู้สึกเจ็บ ละอายก็รู้สึกละอาย มันจะมีความรู้สึกทันที แต่ของปลอมเนี่ยมันฉาบไว้หนา แตะไปความละอายใจก็จะไม่มี เพราะมันอยู่ลึกเกินนะคะ ของแท้อาจจะไม่ได้ดูหรูดูมีราคา ของแท้อาจจะมีตำหนิ อาจจะบิ่น อาจจะเบี้ยว อาจจะผ่านประสบการณ์มามากมาย แต่ว่าทุกอนูของของแท้นั้น เมื่อเราสัมผัส เราจะรับรู้ถึงความรู้สึกได้ มันจะไม่โกหกเรา มันเจ็บ มันจะร้อง มีบาดแผลเราจะเห็นชัด เราจะเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ไม่ว่าจะดีไม่ดี สวยหรือไม่สวย เราเห็นได้ทันที ต่างจากของปลอมที่มองทีไรก็เหมือนจะสวยเหมือนจะดีนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ